เพื่อไม่ให้พลาดที่เที่ยวที่กินดีๆ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ
ไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูว่า 500 เยนก็กินข้าวได้
วันนี้จุดหมายไปทานจะพาคุณไปทานข้าวที่ Tokyo แบบราคาประหยัดกัน
ก็นี่ซื้อตั๋วแล้วนะฮะ เป็นของ KC นะครับ เราจะไปอุเอโนะกัน อันนี้ราคาตั๋วแบบ local นะ ก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันจะถูกกว่าเยอะมากเลย น่าจะถูกกว่าครึ่งเนอะมี 2,000 นี้1,000 เยนนะครับ
มันจอดทุกสถานีมั้ง
แต่อันนี้อาจจะแวะหลายสถานีหน่อย แต่อันนั้นแบบ direct อาจจะแบบแวะสถานีน้อยแต่อันนี้ถูกกว่านะฮะผม
ใหญ่
โอเค เดี๋ยวไปหาของกินกันไป กินอะไรดี อยากกินอะไรก่อน
ๆไม่รู้ไปเดินดูก่อน
ไปเดินดูก่อน เรายังไม่มีแผนสำหรับเย็นนี้ฮะ น่าจะเป็น
แค่บะหมี่หรือว่า
อาจจะเป็นบะหมี่ข้างทางสักอย่าง
ดงบุหรี่หรืออะไรง่าย
เดี๋ยวพาไปรีวิวดูแบบอาหารที่มันราคาพอสู้ไหวก่อนนะฮะ แล้วก่อนจะไปอาหารที่ราคาแพง หิวเหรอ
ๆมาก
<laughs> เดี๋ยวไปโรงแรมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานี Shinjuku ครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาหาของกินกันแล้วใช่ไหมคุณเป็นต่อ
ใช่
อยากกินอะไร
แต่กินง่ายๆครับวันแรก
อยากกินง่ายๆ
เวียนหัว
ง่ายๆนี่คืออะไร ผัดกะเพราไหม
อ่ะไป เจอแล้วครับร้านคุ้นเคย
ร้านอะไรครับ
หน้าเก่าครับ
Nakau ร้าน Nakau เนี่ยฮะ มีเยอะแยะมากมายหลากหลายสาขาเลยครับ เป็นร้านที่ราคารอดตาย แล้วก็รสชาติรอดตายด้วย สามารถกินได้ง่าย แล้วก็ราคาถือว่าจ่ายได้เนอะนะครับ
อิ่ม
ถ้ามาญี่ปุ่นคิดอะไรไม่ออกก็แนะนำร้านนี้เลยครับ Nakau นะครับผม ตีซะประมาณ 600-700 เยนอะไรประมาณนี้นะครับ ไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูว่า 500 เยนก็กินข้าวได้ จะดื่ม ดงบุริ อันนี้ โอเคนะฮะ ผมจะเอาเป็นข้าวหน้าเนื้อนี่ราคา 380 เยน ไป เนาะ
ไม่รู้ต่อ
เป็นต่อสั่งอะไรมา
สั่ง อะไร
คาสึด้งนะ
ด้ง
คาสึด้งแล้วก็ราดไข่ใช่ไหมนะครับ เป็นแบบว่า หมูทอดนะครับ แล้วก็มีไข่ด้วยนะฮะ มีชาเขียวให้ดื่มฟรี
ต่อสั่งถ้วยใหญ่
ถ้วยใหญ่600เท่าไหร่660 เยน
มันจุยซี่นิดๆนะครับ มันเค็มหวานหวานแต่รสชาติดี
เค็มหวาน ลองหมูลองหมู ยำอร่อยฮะ ครับสำหรับของผมเป็นข้าวหน้าเนื้อนะฮะอย่างนี้นะฮะ ปกติไม่กินเนื้อหรอกแต่ว่าอยากลองนะฮะแล้วก็ราคาแค่380 เยน กินแล้วนะ อร่อยนะ
เดี๋ยวผมกับคุณเป็นต่อคงต้องขอตัวไปทานข้าวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆจากร้านเด็ดๆมาให้ชมกันอีก อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ